สามตัวตรงพารวยงวดวันที่ สิบหก เมษายน ให้เลขเด่น ห้า เก้า หนึ่ง ในงวดวันที่หนึ่งเมษายน เลขเด่นศูนย์เข้าหลักสิบบน หนุ่มหวยล็อต งวดวันที่ สิบหก เมษายน ให้เลขเด่น ห้า เก้า ชุดสามตัว สองห้าศูนย์ สองเก้าสี่ เลขชุดสองตัว ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าเจ็ด ผังเลขเด็ด งวดวันที่ สิบหก เมษายน ให้เลขเด่น สาม ห้า แปด เจ็ด เลขชุดสองตัว สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ สามหก สามเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า ในงวดวันที่หนึ่งเมษายน เลขชุดสองตัว เจ็ดศูนย์ เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน ศูนย์เจ็ด